สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Story ตอนนี้ ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เรากำลังจะเดินทางไป ยังลำพูนนะครับ เราจะไปดูฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่สนามลำพูนวอริเออร์นะครับ ก็อยู่กับเพื่อนแจ็คนะครับนี่ครับเป็นโชเฟอร์ ขับจากเชียงใหม่นะครับ ไปลำพูนกันครับ โอเค ตอนนี้ เราก็อยู่กันที่สนามลำพูนวอริเออร์กันแล้วนะครับ ก็เป็นสนามที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูในสนามครับ เรามาถึงก็ ช่วงครึ่งหลังนะครับ ของการแข่งขันนะครับ เป็นยังไงเราไปติดตามกันดูครับ
สนามลำพูนวอริเออร์ณเวลา สามทุ่ม เออสองทุ่ม สวยงามมาก
การแข่งขันก็จบลงแล้วนะครับ เป็นลำพูนวอริเออร์ชนะ การท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ สามประตูต่อสองนะครับ
นี่คืออดีตนักฟุตบอล ตัวของเชียงราย
วบค อันนี้นี่ถนัดลูกจระเข้ฟาดหางเดียวนะบอกไว้ก่อนนะ
อ้วย
เออ ลูกเตะลูกยิงลูกโหม่งนี่ไม่เน้นนะครับ
ศูนย์หน้าที่เราต้องการ ถ้าไม่มีเขา ก็ไม่มีใครยิงประตู
ผมนี่ปิดอย่างเดียวนะผมบอกไว้ก่อนนะผมเล่นลูกปิดอย่างเดียวนะบอกไว้ก่อนนะ แต่แต่ว่าเล่นได้ห้านาทีนะ
ฮะ
คือคือศูนย์หน้าป้ายยินไง
โอ้ ขอบคุณแฟนบอล
ก็จะเป็นบรรยากาศ หลังแข่งขันเสร็จนะครับ ก็ บรรดานักเตะนักฟุตบอลและสตาฟโค้ชนะครับ ก็มาขอบคุณกองเชียร์นะครับ นะฮะ วันนี้กองเชียร์ลำพูนก็มากันเยอะเลยนะครับ กองเชียร์ท่าเรือก็มากัน หนึ่งสองคันรถเลยนะครับ
สุริยะสิงห์มุ้ย
แฟนสุริยาสิงห์มุ้ย แฟนสุริยาสิงห์มุ้ย สวยสวยไหม
ไม่ใช่ได้
ได้ไหม
เดี๋ยวแฟนแฟนฝรั่งนั่นนั่นไหนอันนั้นอันนั้นลูกมัน
โอ้บอก กองเชียร์ ลำพูนวอริเออร์ and กองเชียร์ ท่าเรือ
Story มันลงได้กี่เวฟอ่ะ
กองเชียร์การท่าเรือ อยู่ตรงนู้น
บรรยากาศ ตอนนักเตะ การท่าเรือเอฟซี
สุพนันบริลักษ์
นะครับกำลัง เดินทางมาขึ้นรถบัสนะครับ เพื่อจะกลับไปยัง โรงแรมนะครับหรือที่พัก
วันนี้วันนี้ยิมได้ลงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ลงนะ
ยิ้มครับยิ้มครับขอน้องใหม่ ยิ้มครับยิ้มครับ
สุพนัน
เมื่อกี้เซ็นหวยนู่น ไหนวะเนี่ย
สุพนัน ใช่ไหม สุพนัน
ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ